เรื่องราวของ ขุนโจร ผู้เป็นเสือสมิง ได้เกิดขึ้น กลางป่าลึกอันเงียบสงัด มีเงาดำ ทะมึนแฝงตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่าน ทำให้ใบไม้สั่น ไหวราวกับ สะท้านกลัว ร่างนั้นคือเสือสมิง ขุนโจรผู้โหดเหี้ยม ที่ไม่เคยปราณีต่อผู้ใด เขาเคยเป็นมนุษย์ แต่เพราะบาป ที่สะสมไว้จากการฆ่าคน โดยไม่รู้สึกผิด จึงทำให้เขากลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว ร่างกายแข็งแกร่ง แก่งกล้าเหนือมนุษย์ สามารถแปลงร่างเป็นเสือร้าย ที่ดุดันและ มีเล็บคมดั่งใบมีด ที่พร้อมจะฉีกกระชากเนื้อเยื่อ ได้ในพริบตา เสือสมิงหรือขุนโจรคำราม เป็นที่กล่าวขานไปทั่วทุกสารทิศ เขาเป็นอดีตนักรบที่มีฝีมือ และ ฝึกวิชาอาคมจนแก่กล้า ใช้มนต์ดำควบคุมเสือป่า ทำให้มัน เชื่อง และเป็นบริวาร เขากวาดล้างหมู่บ้านปล้นฆ่าผู้คน ไม่เลือกหน้า ไม่เว้นแม้แต่เด็กหรือหญิงชรา คนที่ขัดขืนจะถูก ฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ หรือไม่ก็ถูกจับมาทรมานก่อนจะจบชีวิต อย่างสยดสยอง ครั้งหนึ่ง เขาบุกโจมตีค่ายทหาร ด้วยตัวคนเดียว ทหารกว่า 30 คน ถูกฆ่าราวกับเป็นเพียงใบไม้ปลิวว่อน ศพถูกทิ้งเกลื่อนกลาด ในสภาพที่ แทบดูไม่ได้ บางศพ ไร้หัว บางศพถูกควักไส้ออกมา แขวนไว้ตามต้นไม้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความโหดเหี้ยม ของมัน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ถูกเสือสมิงบุกทำลาย มีชายคนหนึ่งรอดชีวิตจากค่ำคืนอันโหดร้าย พรานบุญ เป็นนักล่าเสือที่เคยมีครอบครัวอันอบอุ่น จนกระทั่งเสือสมิงบุกเข้ามาสังหารภรรยาและลูกของเขา ต่อหน้าต่อตา ขณะที่เขาถูกซัดกระเด็นจนหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางซากศพของคนในหมู่บ้าน เนื้อหนังของพวกเขาถูกฉีกจนเหวอะหวะ บางกะโหลกเปิดออกจนเห็นมันสมอง บุญคำมองดูร่างไร้วิญญาณของลูกเมียด้วยหัวใจที่แตกสลาย เสือสมิง กูจะฆ่ามึงให้ได้ เขาคำรามอย่างเจ็บแค้น พรานบุญใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝน เขาเรียนวิชากับอาจารย์ด้านไสยเวทจนได้รับยันต์ปราบเสือสมิง อาคมที่มีอิทธิฤทธิ์ทำให้เสือสมิงถูกสะกดและปลุกเสกอาวุธพิเศษ คือมีดหมออาคม ที่สามารถปิดชีวิตเสือสมิงได้ เขาตามล่ามันทุกที่ ตามรอยซากศพที่เสือสมิงทิ้งไว้ เป็นเส้นทางโลหิตทุกครั้งที่เผชิญหน้ากัน พรานบุญพยายามลงมือ แต่เสือสมิงกลับรอดไปได้เสมอ บางครั้งมันแปลงร่างเป็นคนแก่ล่อให้เขาตกหลุมพราง บางครั้งใช้เวทมนต์ทำให้เขาหลงป่าอยู่นานนับเดือน พรานบุญเคยประจันกับเสือสมิงหลายครั้ง ร่างของเขาเต็มไปด้วยแผลเป็นจากเล็บของมัน ทุกครั้งที่เขาฟาดฟันมีดหมอ เสือสมิงก็เพียงแค่หัวเราะ เสียงหัวเราะของมันดังก้องไปทั่วป่า เหมือนเสียงปีศาจ พรานบุญฆ่ากูไม่ได้หรอก <laughs> มึงก็แค่คนอาฆาตที่ไม่มีทางชนะกู พรานบุญกัดฟันแน่น เขารู้ว่าเวลาในการฆ่ามันเหลือน้อยเต็มที หากเขาพลาดอีกครั้ง เสือสมิงจะไม่ปล่อยให้เขารอดไปอีกแน่ คืนหนึ่ง พรานบุญติดตามร่องรอยเสือสมิง มาถึงที่ป่าช้าเก่า ที่นี่เต็มไปด้วยศพที่เสือสมิงลากมากินอย่างโหดร้าย เศษซากถูกโยนทิ้งกระจัดกระจาย เลือดยังสดใหม่ ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง พรานบุญซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ รอจังหวะโจมตีเสือสมิงกำลังกินเหยื่ออยู่ มันกัดเข้าที่ลำตัวศพจนเสียงกระดูกแตกดังก๊อกแก๊ก มึงไม่รอดแน่ คืนนี้ต้องเป็นคืนตายของมึง พรานบุญพุ่งออกจากที่ซ่อน ฟันมีดหมออาคมลงกลางหลังเสือสมิง มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นครั้งแรก พรานบุญไม่รอช้า เขาใช้ยันต์อาคมตบไปที่หน้าผากของมัน จงตายซะไอ้เสือสมิง แต่ทันใดนั้นดวงตาของมันเรืองแสงแดงก่ำ ร่างของมันสั่นสะท้าน ก่อนจะหัวเราะออกมา <laughs> คิดว่ามึงฆ่ากูได้ง่ายๆเหรอ กูไม่ได้เป็นแค่เสือสมิงธรรมดา กูคือปีศาจ <laughs> มันพุ่งเข้ามาหมายจะกัดคอของพรานบุญ พรานบุญเบี่ยงตัวหลบ มีดหมอของเขาฟาดลงไปที่ลำคอของมันสุดแรง คมมีดทะลุผ่านลำคอของมัน เลือดแดงดำพุ่งกระฉูด เสือสมิงชะงักก่อนจะหัวเราะเป็นครั้งสุดท้าย ถึงมึงจะฆ่ากูได้ แต่มึงก็ต้องเป็นอย่างกู <laughs> ทันใดนั้น เลือดสีดำไหลเข้าร่างของพรานบุญ เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ความรู้สึกบางอย่างแปลกๆ ประหลาดแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของเขา เสือสมิงล้มลงแน่นิ่ง แต่ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันกระซิบว่า ยินดีต้อนรับสู่นรกของกู หลายวันต่อมา ชาวบ้านพบศพเสือสมิงถูกตัดหัว แต่สิ่งที่น่ากลัว นั่นคือ พรานบุญหายตัวไป คืนหนึ่งในป่าลึกมีเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า เสียงที่คล้ายกับเสือสมิง เสียงนั้นดังก้องไปทั่วป่า เหมือนเป็นสัญลักษณ์บอกว่ามันกลับมาอีกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ